ปูนาขาเกค่ะ
เชิญครับ
มีนิทานนมนานทะเลปูนาคาเกตัวใหญ่ก็ไม่มี เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี แม่ปูจึงเดินให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี แม่ปูพร่ำสอนลูกปูเดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูกปูก็งงอยู่ดีกี่ทีกี่ทีก็ขาเกเซมารูมีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่ก็ไม่มี เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าร้องพร้อมเลยค่ะ
มี step ด้วยมี step ด้วยอ่าเต้นเต้นเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเนี่ย
เอ้ย เต้นเข้าจังหวะกันด้วยอ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ใครก่อนดีคะ
นี่ อ่าเชิญคุณผัดไทยก่อนครับ
ชอบมากค่ะ
ชอบเพลงหรือว่าชอบท่าเต้นหรือชอบใคร
ชอบเสียงร้อง ไม่ชอบอยู่แล้วเพลงปูนาก้าวเกเนี่ยชอบ
ขาเก
ชอบ
พอเถอะครับพอเถอะครับรายการเราฮามากแล้วครับ
เราเนี่ยนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
เป็นคนชอบน้องแคทริยามาลาสีอยู่แล้ว
ครับ
มากๆ
อ่า
ที่สุดอ่ะ
เพลงของเขาร้องได้บ้างไหม
ร้องได้ทุกเพลงปูนาค่ะ
มี
แล้วมีเต้นด้วยมีเต้นด้วย
น่ากลัว
เต้นกันด้วยไอ้ร้องไม่เท่าไหร่ตรงท่าเต้นเนี่ยครับ อยากให้เด็กๆที่ดูทางบ้านดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
อันนี้เป็น
ว่าว่าให้
ว่าสิ่งนี้นั้นถ้าน้องไม่เรียนให้หนักๆแล้วโตขึ้นน้องจะเป็นอย่างนี้ได้
เด็กจะได้เรียนหนังสือกัน
ฮะตั้งใจเรียนเถอะ
เต้นไม่ถูกปูนามันต้องอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อเออเออเออ
เออแต่
ตีมาดนตรีมาดู
ไหนเรา
ผัดไทยมา
ปูแน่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 
ปูนาครับ
ลักษณะจะเหมือนไฮตอนแรกเอาครับปูนาขาเกครับ
มีนิทานนมนาน ปูนาคาเกตัวใหญ่
เนี่ย
พอครับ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 
อันนี้คือท่าปู
นี่เป็นภาพสุดท้ายครับก่อนที่สวนสัตว์จะมาจับเอาไป จะบ้า
พี่ชอบแคทริยามาก
เอาแล้วน้องทัพทิมอ่ะ
แล้วทัพทีมอะคะ
ทัพทีมก็ชอบ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เป็นการแสดงที่ดีมากเพราะที่บ้านไม่มีอะไรดูงี้เงาเงา
เออ
พี่ม้าค่ะ
ต้องขอบอกว่าแคทริยาเนี่ยเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะนะเสียงดี
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นะฮะไม่เราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาเนี่ย
อาชีพอาชีพแล้ว
อาชีพดีมากๆเลยทีเดียวแต่เอาตรงนี้น้อง
ครับ ครับ
ทัพทีม
ทับทิมเนี่ย
เป็นยังไงบ้างพี่
ต้องบอกว่าเธอเอาอยู่
อ่า
ในขณะที่มาคู่กันกับ
ฮะ
ศิลปินนักร้องต้นแบบอย่างเงี้ย
ต้นแบบด้วย ฮะ
แล้วพอน้องทับทิมเนี่ยมาร้องด้วยเนี่ย
ครับ
หนึ่ง แคทริยาไม่ต้องอุ้มทับทิม
เน่
เอ
อัน
๊
ไม่ไม่เหมือนคู่ไหนไม่เหมือนคู่ไหน
เนี้ยเก่งมาก นี่ ยังไงเนี่ยนะ กูเนี่ยก็ญาติผู้ใหญ่นะ
ไม่
ละละเอาไว้บ้าง
นี่เขายืนให้ความเคารพขอบคุณคร
อ๋อเหรอเหรอั
บ
เอาอีกแล้ว
อ่า
แม่มีฮึดสู้มีฮึดสู้
อ่า อย่านะอย่านะ
อ่ะพี่เกิดค่ะพี่เกิดค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเอาน้องทัพทีมก่อนละกัน
ครับ
เอาด
น้องทัพทีมเนี่ย
เอาน้องทับทิมเอาน้องทับทิม
ภาษานะคุณเกิดผมขอร้องใช้ภาษาคุณอย่าให้มันติดต่อกันอย่างนี้
โอเคครับ
เออ
เอาน้องทัพทิมก่อนก็แล้ว
จากคำว่าเอาน้องทัพทิมเป็นว่าขอวิจารณ์น้องทัพทิมก่อน
ทัพทิมก่อนก็แล้วกันนั่นถูกต้องภาษา
อ่า
โอเคโอเคโอ
โปรดใช้
ขอวิจารณ์น้อง
เคโอเค
วิจารณญาณ
ทัพทิมก่อนเอาเชิญคุณเกิดน้อง
พี่เกิดคะ
น้องทัพทีมเนี่ยจังหวะ
ทัพทิม
step การเต้นอะไรเนี่ยมันดูเป็นอินเตอร์มันดูเป็นต่างชาติดูเป็นฝรั่งมาก
อ่า อ่า อ่า
ฝรั่งอีกแล้วฝรั่ง
คาดว่าช่วงนี้
เน้นเข้าฝรั่งอีกแล้วช่วงนี้
อาจจะ เขาอาจจะรู้จากการ
ฝรั่งอีกแล้ว
เอาไปไหนไปไหนดูจ๋าไปไหนยืนเอาหน้าสู้ไว้ลูก
ดูยูทูบ ส่วนของคุณคัทริยามาลาศรีโอ้นี่อันนี้สุดสุดยอดเสียง
อันนี้เขาอันนี้เขาอาชีพอยู่แล้วไงนิดหน่อย
ผมจะบอกให้นะ
ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เขาเป็นต้นฉบับเขาไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์นะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงร้องปากเปล่าเขาก็ร้องเพราะ
ผมผมอยากให้คุณเลิกเลิกบอกอ่ะ
เพราะว่า
ผมผมอยาก
อะไรอะไร
ไอ้ครับพี่ไอ้ครับผมขอที
อะไรอะไร ร้องไห้
ผมขอทีผมขอที ผมขอทีครับผมขอที
กรรมการนั่งให้เกียรติผู้แข่งขันหน่อยครับ กรรมการครับนั่งให้เกียรติผู้แข่งขันหน่อยคุณเอกชัยคุณจำใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะคอยติชม
ขอบคุณมากครับป๋า
ให้คุณหันไปทางนี้คุณจะนั่งเออ นั่งให้เกียรติเขาหน่อย
เขาเดินมาได้ไงอะตรงนี้เป็นน้ำนะ
คืออย่างนี้ครับ
ไม่เล่นเด็กมันจิตหลอนแล้ว
อ๋อนี่เป็นน้ำเลย
เห็นเป็นน้ำแล้วเป็นน้ำ
คืออย่างนี้ครับย้อนกลับมาที่คัตริยามาสีผมขอตินิดนึง
ติใครติใคร
เพลงครับผม
อ๋อ
แต่งเพลงปูนาขาเกมาแล้วกรุณาคราวหน้าช่วยแต่งเพลงปูม้าขาเก
ไม่เว้ยแข็งแรงเว้ย
โอเคขอบคุณคู่ที่สาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเป็นคู่สุดท้ายนั่งรอฟังอยู่นานแล้วชัยยามิตรชัยและคุณอ๊อฟชนะพลนะฮะคู่นี้ไม่รู้ว่าจะได้รับคำติชมอย่างไรเดี๋ยวไปดูการซ้อมของคู่นี้กันก่อนครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่รู้ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรือเกิดอาเพศหรือเกิดอาเพศกิเลสในใจ ไม่ธรรมดา เกิดมายังโต ธรรมดา ไม่ธรรมดา
สงสัยไม่ธรรมดา
เป็นปะชุดนี้ บอกเลยว่า วุบวับวุบวับวุบวับ หนักมาก
ไม่ธรรมดาโอ้โห ธรรมดา
ซ้อมกันสุดๆเป็นคู่นี้ก็ไม่น้อยหน้าคู่อื่นนะคะ
สอนยากสอนเย็นไหม เขาอะเขาอะ
อย่าว่าอย่างนั้นสิฮะของผมนี่ดูมีสาระสารังดูมะดูดีที่สุด
มีสาระที่สุดนั่นแหละ
ดูดีที่สุด
นี่
ไม่เหมือนกับที่มันผ่านมานั่งอัดอั้นตันใจมานานแล้ว
นั่งดูนาน
อัดอั้นตันใจกับใคร
เขาเขาของขึ้นยังไง
ความหมายของเขาคือถ้าเราไม่มาอยู่ที่นี่เขาจะยิ่งไม่มีสาระเลย พอเรามาทำให้เขาดูมีสาระขึ้นนิดนึง เอ
อะไรฮะ
เดี๋ยวเจอกัน
เอาพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
นะ
ใช้ได้นะ
เอา พร้อมไหม
เออเอา
เอาเอาเอา
มันพร้อมแล้ว
นี่นี่พี่ม้าเขาเล็งไว้เลยนะ ว่าอย่าต้องประคับประคองอะไรยังไงเมื่อกี้เห็นคู่ที่ได้รับคำชมแล้วนะ
เอาให้ผ่านเอาให้รอดนะคะ
พบเลยนะครับไม่ธรรมดาครับเชิญ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา พอกลับจะเที่ยวกับน้องคุณลุกคนฟองสยองดูได้ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรือเกิดอาเพศกิเลสในใจ สงสัยไม่ธรรมดา เอ่ยขวัญมา ถึงต้มไก่
ไม่ธรรมดาโอ้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไหนไม่ธรรมดาโปรดเถิดแก้วตา มาช่วยกันหน่อย อย่าปล่อยให้พี่สับสน เออ ทำ
ยังไง บอกแล้วนะว่าไม่ธรรมดาช่วยหน่อยมามา ให้หายข้องใจ ไม่ธรรมดา ก็ไม่ธรรมดา
เอ้าไม่ธรรมดา
โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดา